ปัญหามันจะเกิดขึ้นตรงนี้ค่ะ เพราะถ้าหากคุณเกิดมีโรคประจำตัว ตอนที่คุณยังถือเล่มเดิมอยู่นะคะ บริษัทประกันจะถือว่าโรคนั้นเป็นโรคที่เป็นมาก่อนการทำประกันนะคะ โรงพยาบาลออกบิลมาแสนก็ต้องจ่ายแสน ออกมาล้านก็ต้องจ่ายล้าน แถมต่อรองราคาก็ไม่ได้ สวัสดีค่ะ ลูกกอล์ฟจอมวางแผนนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาต่อเนื่องกันที่การเลือกซื้อประกันสุขภาพกันต่อค่ะ จากตอนที่แล้วที่ลูกกอล์ฟได้มีการแนะนำว่าควรจะซื้อประกันสุขภาพผ่านบริษัทประกันชีวิตดี หรือบริษัทประกันวินาศภัยดี เพื่อนๆก็คงจะทราบแล้วใช่ไหมคะ ว่าจะเลือกที่ไหนดีค่ะ วันนี้เราจะมาลงรายละเอียดกันต่อค่ะ ว่าปัจจัยที่เราจะต้องนึกถึงก่อนการเลือกซื้อประกันสุขภาพนั้นมีอะไรบ้าง สมมุติแล้วกันนะคะ ว่าคุณเลือกซื้อประกันสุขภาพผ่านบริษัทประกันวินาศภัย นอกจากเรื่องของความคุ้มครองในค่ารักษาที่คุณจะได้รับแล้วนะคะ คุณยังจะได้สิทธิ์ในการใช้ค่าเบี้ยนะคะ ในการลดหย่อนภาษีไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาทด้วยค่ะ แต่ถ้าคุณเลือกซื้อประกันสุขภาพผ่านบริษัทประกันชีวิตนะคะ นอกจากค่าเบี้ยที่นำไปลดหย่อนภาษีได้สูงสุดไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาทแล้วนะคะ คุณจะได้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีเพิ่มอีกนะคะ โดยที่ค่าเบี้ยของประกันสุขภาพนั้น เมื่อรวมกันกับค่าเบี้ยของประกันชีวิตแล้วนะคะ จะต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทค่ะ จะว่าไปประกันสุขภาพก็ไม่ใช่เบี้ยจ่ายทิ้งเลยซะทีเดียวนะคะ เพราะนอกจากจะลดหย่อนภาษีได้แล้ว ปัจจุบันนะคะ บริษัทประกันหลายแห่งเนี่ยยังมีการพัฒนาสินค้าตัวใหม่ที่เป็นประกันสุขภาพแบบไม่เคลม แล้วมีส่วนลดค่าเบี้ยคืนให้อีกด้วยนะคะ แต่ข้อควรระวังสำหรับคนที่ซื้อประกันสุขภาพคู่กับประกันชีวิตนะคะ คือไม่ควรซื้อคู่กันกับประกันออมทรัพย์ที่มีระยะเวลาสัญญาตั้งแต่ สิบถึงสามสิบ ปี ถ้าหากคุณอายุยังไม่ถึง ห้าสิบ นะคะ เพราะถ้าหากสัญญาประกันชีวิตจบเร็ว สัญญาประกันสุขภาพก็จะจบตามไปด้วยค่ะ และถ้าหากคุณจะต่อประกันเล่มใหม่ ปัญหามันจะเกิดขึ้นตรงนี้ค่ะ เพราะถ้าหากคุณเกิดมีโรคประจำตัว ตอนที่คุณยังถือเล่มเดิมอยู่นะคะ พอคุณทำเล่มใหม่ บริษัทประกันจะถือว่าโรคนั้นเป็นโรคที่เป็นมาก่อนการทำประกันนะคะ หรือพูดง่ายๆก็คือบริษัทจะไม่คุ้มครองโรคนั้น หรืออาจจะคุ้มครองแต่โดนปรับค่าเบี้ยเพิ่ม หรือร้ายแรงที่สุดกรณีที่คุณเป็นโรคร้ายมากๆ อย่างเช่นโรคมะเร็งนะคะ บริษัทก็จะไม่รับคุ้มครองต่อเลยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าจะซื้อประกันสุขภาพก็ควรจะซื้อกับสัญญาประกันชีวิตที่ให้คุ้มครองยาวนานจนถึงอายุสุดท้ายที่บริษัทอนุญาตให้คุณซื้อประกันสุขภาพได้ค่ะ ซึ่งถ้าจะให้ลูกกอล์ฟแนะนำก็ควรจะเป็นแบบประกันประเภทตลอดชีพหรือ whole life นะคะ หรือไม่ก็เป็นสินค้าประกันชีวิตประเภทควบการลงทุนอย่างเช่น Universal Life หรือว่า Unit Link ค่ะ แต่หลายคนก็อาจจะบอกว่าซื้อไปทำไมประกันสุขภาพเก็บเงินเองก็ได้ อันนี้ลูกกอล์ฟเห็นด้วยเลยนะคะ แต่ปัญหาก็คือเราไม่รู้เนี่ยสิคะว่าอนาคตเราจะเป็นโรคอะไรแล้วค่าใช้จ่ายมันจะออกมาเท่าไหร่ โรงพยาบาลออกบิลมาแสนก็ต้องจ่ายแสน ออกมาล้านก็ต้องจ่ายล้าน แถมต่อรองราคาก็ไม่ได้ แต่สิ่งที่เรารู้แน่นอนก็คือในวันนี้เราจะต้องจ่ายค่าเบี้ยประกันสุขภาพเท่าไหร่ พูดง่ายๆก็คือเรายอมจ่ายเงินในมูลค่าที่เรารู้แน่นอนนะคะ เพื่อซื้อความสบายใจ ว่าเมื่อถึงวันที่เราเจ็บป่วยขึ้นมา เราก็ไม่ต้องกังวลกับค่ารักษาที่ประเมินมูลค่าไม่ได้ เพราะว่ามีคนออกค่ารักษาให้เราค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับผู้ที่กำลังหาข้อมูลเพื่อตัดสินใจก่อนจะซื้อประกันสุขภาพนะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งเอาไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้านะคะ สำหรับวันนี้ลูกกอล์ฟไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
음. 아, 나, 코. 아, 나, 코. 아, 나.